สวัสดีค่ะมากินข้าวราดจานเดียวนะคะนี่นะคะ แกงฉูฉี่ปลาทูนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจไว้ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะก็ขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะ เรามาทานข้าวกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางของฝั่งส้มหวานจบก็จบนะคะเป็นฝั่งนี้นะคะเอามากินกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ ต้องเติมน้ำปลาด้วยนะ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เราใช้สองกล้องคู่กันอีกกล้องหนึ่งมันจะเวลาเขาจะหมดเร็วกว่านะคะ กินไปก่อนแล้วกันเนาะ นี่นะคะ เนี่ยแกงฉูฉี่ อร่อยค่ะ เขาจะใส่ ปลาทูนะคะ นี่เลยจ้า มีก้างหน่อยนึง ปลาทูตัวหนึ่งก็หลายตังค์นะคะ เวลาซื้อมาทอดเนี่ย กินด้วยกันได้เลยจ้ะ นี่ปลาทูไม่มีผัก น้ำพริกปลาทูอร่อย ถ้ามีน้ำพริกปลาทูนะคะ ที่เราซื้อมาแล้วค่ะเดี๋ยวจะลวกผัก อันนี้กินข้าวฉูฉี่ปลาทูก่อน เขาไม่ได้ใช้ ปลาทูสดนะคะปลาทูนึ่ง แล้วก็เอามาฉูฉี่ เดี๋ยวขอบคุณช่องนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะคะ ขอทุกท่านจงมีความสุขจ้า สาธุนะคะ คนละช่องนะคะ เราทำสั้นหน่อยค่ะ กินไปจนจบเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อแน่นๆเลย เนื้อเขาจะมีกระดูกหน่อย มีกระดูกนิดหน่อย เราต้องดูให้ดีๆนะคะ เวลาทาน อย่าทานกระดูกไปด้วยกันนะจ้า ค่ะอีก จะหมดแล้วค่ะ ก็บ๊ายบายอีกช่องหนึ่งก่อนนะคะ บ๊ายบายอีกช่องหนึ่งค่ะ ค่ะไปแล้วนะคะ อีกช่องหนึ่งก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ